นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิบุทธังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิบุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ ผู้ที่รักษาศีลห้าองค์ที่สามไม่ว่าการเลย อภรมจริยาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ นี่ศีลห้าตัวแพงแค่นี้ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ นัตยีตวาดิตวิสุกดัสนะมาลากันทะวิเลปนะ ธารณะมันดนะวิภูสนทานาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐาสิกขาปดานิอัจเชกังรัตตินดิวังอุโปสถะวเสนะสาธุกังรักขิตบานิ สีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปดา สีเลนะนิบุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ไม่ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง ดูดิดูอ้วนนะดูอ้วนนั่งฟังตลอด